สวัสดีครับผม ปังปอนอาบน้ำครับ วันนี้ปังปอนอาบน้ำครับผม ปังปอนอาบน้ำครับ อาบน้ำก่อนลูกอาบน้ำครับลูกอุ้ยคนเก่งของแม่ครับลูก อาบน้ำครับผม อาบน้ำครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูกเออน้ำกระเด็นอ่ะลูก น้ำกระเด็นครับ อ่ะดึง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  อ่ะดึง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  อาบน้ำครับปังปอนอาบน้ำครับผม ปังปอนอาบน้ำครับ อาบน้ำครับผมอย่าเพิ่งไปลูกเดี๋ยวค่อยไปลูกเดี๋ยวค่อยไปครับลูกเดี๋ยวค่อยไปครับเดี๋ยวค่อยไปครับลูกเดี๋ยวค่อยไปครับผม <laughs> อ่ะตับไปไหนตับไปไหนอาบน้ำก่อนครับ อาบน้ำก่อนครับลูกอาบน้ำก่อนครับผม อาบน้ำก่อนครับ ดูหางครับลูกหางสกปรก ดูก้นครับลูกดูก้นครับ ดูไข่ครับ ดูไข่ครับลูกไข่สกปรกครับ ก้นสกปรกครับผม อืม อาบน้ำครับลูก อาบน้ำครับคนเก่งของแม่ครับลูก อึ๊บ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  อึ๊บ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  อึ๊บอึ๊บอึ๊บอาบน้ำครับกลัวรถกลัวรถกลัวรถไม่กลัวรถลูก ไม่กลัวรถครับลูก อาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปเป่าไดนะลูกนะอุ้ยตึ้ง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 จะขึ้นอย่างอ้อ เฮ้ยเป่าไดลูกเดี๋ยวไปเป่าไดนะเสร็จแล้วเป่าไดนะครับลูก ไปเป่าไดครับ เป่าไดครับผม อาบน้ำครับผม อาบน้ำเสร็จแล้วไปเป่าไดแห้งๆครับผม ล้างท้องครับ ล้างท้องล้างคอครับผม ล้างท้องล้างคอครับ ปังปอนคนเก่งครับผมอาบน้ำไม่เคยร้องครับ ไม่เคยงองแงด้วยล้างก้นลูกล้างก้นล้างก้นล้างตูดล้างตูด ล้างตูดล้างตูดครับ ล้างตูดครับอืมล้างตูดครับลูกล้างก้นครับลูก อาบน้ำไม่เคยงอแงครับผม อาบน้ำไม่เคยงอแงครับคนเก่งของแม่ครับลูก แม่รักลูกที่สุดเลย อาบน้ำครับผม อาบน้ำครับผม แม่รักลูกที่สุดเลยครับปังปอนอาบน้ำครับผม ปังปอนอาบน้ำครับผม ใครอาบน้ำก็ยุบตัวเหลือนิดเดียวแต่ปังปอนเหลือเท่าเดิมครับอืม ปังปอนเหลือเท่าเดิมครับผม โอ้ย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  ยายบอกชอบปังปอนอาบน้ำยายบอกชอบมาดูปังปอนอาบน้ำล้างให้สะอาดก่อนลูกล้างให้สะอาดแล้วห่มผ้านะ อืม ล้างหน้า ล้างหน้าครับลูก อืม ล้างคอให้สะอาดก่อน เคยอาบแต่โชกุนโวยวายเสียงดัง ล้างท้องลูกล้างท้องดีๆ โอ้ยคนอื่นเขาอาบเหลือตัวนิดเดียว แต่ผมอาบตัวไม่นิดครับเสร็จแล้วครับ แม่เป่าไดแห้งนะเอาผ้ามาห่ม ห่มผ้าก่อนครับเออ อึบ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  ห่มผ้าครับผม ไม่มีเสียงชักแอะเลย อาบน้ำไหมครับ ผมอาบน้ำแต่ไหมครับผม ไม่ร้องชักแอะเลย เดี๋ยวแม่จะไปเป่าไดให้นะ ให้แห้งนะลูกนะ โอ้ยปอนปอนเก่งอาบน้ำไม่ร้องสักแอะเลยเหรอลูก